เป็นจะได้ฟังครับตะกี้นะ แม่มันเอาอาหารมาป้อนให้ลูกมันนะ หันชัดๆเลยนะตะกี้นะ มีอยู่ สามตัวนะครับอันนี้อยู่ในแปลงผักที่ผมปลูกไว้รอบคอนเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับที่ผมรดน้ำแล้วหันใส่นะครับ ที่ผมรดน้ำแล้วหันใส่เลย นกปลอดหัวขวนนะครับ ปลาแก้มก็จะแดงอยู่นะครับตัวนี้นะ มีลูกอยู่สามตัวนะครับ ถ้าได้ดีสนใจนะครับใครได้ใครได้นะครับ ใครได้นะครับก็ฝากเบอร์ไว้ได้นะครับผมหันมันมา ออกลูกออกอย่างก็จัดมันเลยนะครับ ตัวนี้นะ มันก็จะมามันอยู่นะครับ มาเรื่อยๆเพราะช่วงนี้ก็จะแรงละ เดี๋ยวแม่มันก็จะเอาอาหารมาป้อนให้ลูกมัน อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ผมจะเอาไว้ตรงไหนดี อืม ที่ตะกี้ที่ตะกี้ก็เหมาะอยู่นะครับ เดี๋ยวลองพอแฮมสักรอบนะครับ เดี๋ยวสักคำแม่มันก็จะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมือพอแฮมสักรอบเลย ก็ มันจะงามก็งามอยู่นะครับ งามอยู่ โอเคอ้าวหางหายอ๋ออยู่นี่นะครับ ที่ผมวางจะได้นะ วางยากเนี่ย อันนี้ผมเอาไว้บนต้นไม้เองนะครับ ผมไม่ได้มีตีไว้นะครับโอเคพร้อมนะครับเดี๋ยวรอให้สกามแม่มันมานะครับ เป็นจะได้ฟังครับตะกี้ รอเมินรอเมินไปหน่อยนะครับ กว่าจะมานะครับ น่าขนาดเลยนะครับ ลูกมันนะครับ มีอยู่สามตัวนะครับ ที่กี้แม่มันเอาอาหารมาป้อนนะครับที่นะ ก็งามอยู่นะครับ ปล่อยให้มันแม่มันเลี้ยงตามธรรมชาติ